กลับมา
อ้าวอ้าว
ไป
อ่ะ
เรามา
โอเคอ่าเริ่มสตาร์ทเลยครับที่คนแรกครับ
สตาร์ทที่คนแรกนะครับ
เรามาแบบพูดคุยกันก่อนนะเปิดแบบใครเป็นใครก่อนไหม
เอ๊ะ จะยืนทำไมเนี่ย อ่างั้นก็เข้าสู่ชวนแนะนำตัวเลยนะครับ
เออใช่
ได้จากเจ้าของช่อง
กลับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับจริงๆช่องผมเองดีกว่า แนะนำตัว
ด่านนี้
อ่า สำหรับผมนะครับผมแบทโตคุงนะครับเป็น VTube หน้าใหม่นะครับสำหรับทุกคนที่แวะผ่านไปผ่านมาที่แวะผ่านไปผ่านมาแล้วออกทำไมครับ
อืม
โอเค
อืม
แนะนำตัวผมหายเลยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนะอยู่ด้วยกันก่อน อย่าเพิ่งหายสิ
<laughs>
โอเคอ่ะ สำหรับผมแบทโตคุงนะครับสังกัดทีมสีเขียวครับผม
อืม
อ่า
งั้น
สำหรับท่านต่อไปนะครับคนที่นั่งข้างๆครับแนะนำตัวเลยครับ
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับผมก็คือจอมมาร Aphotic Ryu นะครับผม ก็สำหรับผมนะครับหลายๆคนก็น่าจะยังไม่รู้จักนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยก็เคย collab กับ Battokun ไป1รอบนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มลงคลิปนะครับผม ก็ อย่าลืมมาติดตามดูผลงานของพวกเรานะครับผมกับผมก็เป็นจอมมารสีดำนั่นเองนะครับ โอเคครับเชิญคนถัดไปเลยครับ
โอเคฮะ ก็ผมชื่อโซครับผมจากช่อง Sonoda The Hedgehog นะครับผม ก็ช่องก็จะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยอย่าลืมไปติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็เพิ่ง300 sub ขึ้นเลย ก็นั่นแหละฮะฝากช่องเม่นตัวน้อยๆสีน้ำเงินนี้ด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปเลย
เราใช่ไหม
อืม
<coughs> โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาดูทั้งไลฟ์แล้วก็คลิปนี้เนาะคนดูของช่องแบทโตคุง แล้วก็ <coughs> คนดูจากช่อง ShironeAnna ที่อาจจะแวะมาที่ช่องนี้บ้างที่เราแชร์ไลฟ์ไปเนาะก็ สวัสดีทุกท่านนะคะก็ขอแนะนำตัวในสำหรับแฟนคลับของช่องแบทโตคุงเนาะอันนี้ชื่ออันมาจากช่อง ShironeAnna <coughs> เป็นยูทูบเบอร์ที่สายสตรีมเมอร์ซะส่วนใหญ่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นั่นแหละ จบการแนะนำตัว
โอเคนะครับตอนนี้เราก็น่าจะกล่าวเปิดพิธีกันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ้าวประธานในพิธีเชิญครับ
เชิญ
ประธานในวิธี
อ่า
กล่าวอวยพร
ต้องมีเพลงด้วยไหมต้องมีเพลงด้วยไหม
เพลงขึ้นอ่ะเดี๋ยว
เพลงมหาฤกษ์จัดไป
ยืนจะยืน
หยุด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 
โอ้โห ทางการมากเลยฮะ
หยุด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 ใจเย็นใจเย็นเราไปกันแล้วเราไปกันแล้วเราไปแล้ว
เราไปไกลแล้วเอากลับมาก่อนนะครับอ้าววันนี้นะครับเรามารวมตัวกันวันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ่า สำหรับการรวมตัวกันวันนี้นะครับเราจะมารวมตัวกันเปิดกาชาของท่านเทพไม้หรือน้อง Nahida ของเรานั่นเองนะครับ
เย
โอเคครับเดี๋ยวดีใจกันหน่อยครับดีใจกันหน่อย
้
เย
เย้แปะแปะ
active เอ้ย
้
แปะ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 
active
ใจเย็นใจเย็นมีคนทักมาแบบจะเติมกาชา <laughs> ฉันเลยไม่สะดวกเมื่อกี้
ถูก ถูกเวลามาก
ทักมาตอนที่ฉันอัดคลิป
อ่า อ่ะ นะครับอ้าว
เขาทักมาเขาแบบ
ยินดีต้อนรับนะครับคุณมาซารุอันนี้ผู้ติดตามของช่องอันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ เขาตามมาถึงที่เลยน่ากลัวมากเลย
ตามเป็นวิญญาณเลยนะครับเนี่ย
วิญญาณสิงสถิต
โอเคฮะ ใครจะเป็นคนเปิดก่อนนะครับผม
ตามที่สุ่มมาไว้ก็เรากับโซต้องเป็นคนสุ่มก่อน เนี่ย
น่าใช่
งั้นให้แชร์จอเลยใช่ไหม
แล้วครับ
โอเคพร้อมไหม
ไม่ได้เจ๊งธรรมดาเจ๊งหนักซะด้วย
มา
โอเคหนึ่ง
ตอนนี้พร้อมแล้ว
สองสามไปเลย ม่วง
อ่า นะครับสำหรับ10 โลแรกนะครับยังไม่มีใครออก
โจกดข้ามเลยไหมอะ
กดข้ามเหรอ
แต่ รอบนี้ไม่มีตัวใหม่ใช่ไหมล่ะก็ข้ามเลยก็ได้มั้ง
หรือไม่ต้อง
โอเค
หรือค่อยๆไปก็ได้
ข้ามไปเลยก็ได้นี่
เอา <laughs> ข้ามไปแล้วหนึ่ง
อ่ะข้าม
<laughs> ข้ามเลยก็ได้เนี่ยข้ามแล้ว
อ่ะไดโนเอล
เอ้ยมีคนได้โนเอล
โนเอลมาแล้วนะครับ
เอ้ซี
ได้
ได้โน
ยังไม่
ภาวเนีย
เอล
ซียังไม่สุดด้วยเยี่ยมฮะ
โอเค
โอเค
ขอซื้อให้หมดเต็มเรียน
อ๋อได้ได้ได้
<coughs> โอเคหนึ่งสองสาม กดไม่ติด
อ้าวกดไม่ติด
อ้าว
<laughs> กดแล้วกดแล้ว
โถ
อ่า
ถ้าอยากได้ความว่องไวเดี๋ยวจะกดข้ามให้ฮะ
ได้
เลเซอร์
อาได้เลเซอร์นะครับ
เลเซอร์
เป็นเน็ตสิฮะ
เป็นเน็ต
เอออีกฝั่งหนึ่งได้เบนเนต
เป็นเน็ตรัวๆอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่า
โอเค
เอ๊ะ
เบนเนต
โอเคเบนเน็ตหนึ่ง
โอเค
โอเค <coughs> กดแรกอันนี้แป๊บนึง <coughs> โอเคหนึ่งสองสาม
อืมยังไม่ออก
ม่วงอยู่เลย
ยัง พ่วงยาวๆครับจังหวะนี้
ม่วงยาวๆแล้วเนี่ย
โอ้โหดาบ
โอ๊บดักกันเป็น
อืม
โอ้โหฝั่งขวาเป็นสกิปพิเชียล
อาวุธทั้ง
เบสไปแล้ว
ดาบใหญ่
หลายแหละ
ดาบใหญ่เซคัสเชียล
โอเค
เอาเออไม่ต่างกันนะ
ดักกันเบด
ซ้ายก็ไม่ต่างกันอาวุธ
โอเคงั้นนะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
หน้าท้องแล้วมั้งรอบเนี้ย ยังอีกเหรอ
ยังออกยากซะด้วยนั่นสิออกยากซะด้วย
นั่นสิ
เลเซอร์อีกแล้ว
เลเซอร์อีกแล้ว
โนเอล46แล้วหนู
เกินแล้วมีคนเกินแล้วด้วย
46ตั้งนานแล้วหนู
มีคนเลยไปแล้วนะครับ
โอเค
เออ
โอเค
มาโลน่าออกแล้วมั้งครับเนี่ย
ออกแล้วอันนี้โอเค
ไหนต้องลองดู
หนึ่งสองสาม
น่าจะออกแล้วออกแล้วออกไหม
ไป
ออกคือ
ออกกันไหม
มันออกได้อยู่แล้วแต่
ไม่ออก
ไม่ออก
ไอ้สายออกแล้ว
ไม่ออกแล้วเหรอ
ไม่ออกแล้วเหรอ
ออกมาแล้วทานออกมาแล้ว
ไม่ออก ไม่ออกอะไร <chuckles>
อย่าหลุดนะ
เดี๋ยวขอ skip ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ <laughs> โอเค
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ลึกจังเลย
อะไรเอ่ยสุดท้ายเลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ท้ายเลยมั้งนั่น
สุดท้ายเหรอ
ท้ายจริงเลย
ท้ายจริง โอ้ my god ใช่เลย <laughs>
ฉันไม่รอด
อ่า ผู้ท้าชิงคนที่หนึ่งเรียบร้อยครับรอดครับ
เยี่ยม
มีคนรอดไปแล้ว
<chuckles>
<chuckles> ดีเลย <chuckles>
กูไม่หลุดโว้ ย
เมื่อกี้ได้อะไรครับรายงานหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งอะ
<chuckles>
หัวใจจะวายนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้แค่นี้ ตอนนี้ใจเต้นจนไม่เหลือเรียวแรง โอเค
โอ้เสียงกระตุกเลย
เออเออเออมันหลับใจเต้นเยอะเกินเสียกระตุกเลย
ยัง เลยครับ
ไม่นะ
<laughs> เสียงกระตุกกันเลยทีเดียว
อ่า
ดู โอ้โหดูของผมก่อนดิ <chuckles>
ซ้ายกับขวาแตกต่างกันเหลือเกิน
แสดงว่าฉันต้องกดเพิ่มต่อสินะ